ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาสอนเรื่อง ทำไงให้กระท่อมมันแตกยอดแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ดูแตกทุกชั้นเลยครับแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะ ให้ดูก่อนว่าทำไมมัน ถึงไม่แตก เห็น ข้อตรงนี้ไหมครับ ยิ่งข้อตรงนี้มันเยอะ โอกาสแตกมันจะน้อย ยิ่งข้อตัวนี้มันสั้น โอกาสแตกสามยอดมันจะน้อยมากครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอะไปเด็ดใบมัน เราคิดว่าเราไปเด็ดใบมันต้นมันจะพุ่งมันไม่พุ่งครับ ข้อจะยิ่งสั้น โอกาสแตกสามยอดไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ ยิ่งเราเด็ดมันเนี่ยข้อมันยิ่งสั้น แล้ว อยากให้มันแตกทำไงครับก็คือเราก็ปล่อยปล่อยเลยครับยิ่งปล่อยใบก้านข้อมันก็จะยิ่งยาวอันนี้ผมเด็ดมานะ ไม่แตก ก็เลยปล่อยปล่อยให้มันยาวพอยาวมาเรื่อยๆปุ๊บชุดหนึ่งละชุดที่สองจะยาวมาเรื่อยๆอีก ชุดที่สาม ขนาดนี้ครับแตกแล้วครับ แตกมากิ่งแล้วผมก็ปล่อยอีก แตกเลยทีนี้ จบไหมครับนั่นแหละครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ไปเด็ดมัน อยากให้มันโตไวอยากให้มันแตกมันไม่แตกครับตอนแรกมันแตกแล้วผมไปเด็ดมัน ความจริงข้อเนี้ยมันต้องแตกครับมันต้องแตกสามยอด แต่มันไม่แตกครับเพราะว่าเราไปเด็ดใบมันแล้วข้อมันก็ยิ่งสั้น ผมก็เลยปล่อยยาวมาขนาดนี้ละยาวมาอีกปล่อยอีก ยาวไปอีกอ่ะปุ๊บแตกเลยครับแล้วก็ปล่อยอีกก็แตกอีก เห็นไหมครับเนี่ยยิ่งปล่อยยิ่งยาวยิ่งยาวยิ่งปล่อยก็คือมันก็ยิ่งแตกอะครับ ยอดแตกพร้อมราก รากเดินยอดก็จะแตก ยิ่งมันแตกไวรากมันก็ยิ่งเดินไวมันก็ยิ่งโตไวครับปล่อยให้มันบ้าเขาเรียกว่าบ้าใบปล่อยมันบ้าใบไปแบบนี้แหละครับ แล้วมันจะโตไวมากครับ ใบมันคือปากมัน ยิ่งใบมันเยอะมันก็ยิ่งกินอาหารได้เยอะครับ อย่าไปเชื่อคำพูดว่า เด็ดแล้วมันจะโตไว มันไม่มัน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 เป็นความเชื่อที่ผิดครับ อย่างนี้มันแตกได้ไหมครับนี่ ไม่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ น้ำฝนก็มีส่วนนะครับน้ำฝนมันมีค่าไนโตรเจนสูงความเย็นนะครับต้นกระท่อมมันชอบความเย็นใช่ไหม แล้วก็เอา รองน้ำฝนไว้ฉีดตอนเช้าแค่นั้นก็จบครับ แล้วมันจะงามมาก ต้นเพาะเมล็ดนะครับ ใบเพาะเมล็ดใบมันจะสวย เห็นไหม ถ้าเสียบยอดเนี่ยผมไม่รู้นะผมเอาไม่ว่าจะก้านแดงหางกั้งโพทองแตงกงแตงกวาผมเอามาเสียบยอด มันเหมือนกันหมดแล้วครับ ใบมันเหมือนกันหมดเลยนะ นี่ผมเอาก้านก้านแดงมาเสียบ เนี่ยใบมันเหมือนกันหมดเลย เห็นไหมครับใบเสียบยอดมันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าใบเมล็ดมันจะเป็นอีกอย่างอันนี้ต้นเพาะเมล็ด แต่มันโตช้าครับอันนี้ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนแล้วมั้งนะครับเนี่ยสิบเดือนอันนี้เข้าเดือนที่สี่เอง ไงโตไวไหมครับ ปุ๋ยของผมเหรอครับผมแนะนำให้ใช้ฟางครับ ผมไม่เคยใช้ปุ๋ยพวก ขี้ไก่นู่นนี่เลยครับฮอร์โมนฮอร์โมนไม่เคยครับ ผมจะใช้ฟาง แล้วก็ตามด้วยน้ำจุลินทรีย์ ทำให้มันย่อยสลายแล้วมันจะเป็นปุ๋ยครับ ปุ๋ยของผมปุ๋ยของผมเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือฟางครับ มันสามารถเลี้ยงวัวได้ทั้งตัว อย่าลืมครับ วัวมันกินฟาง เพื่อให้ฟางไปย่อยสลายใน ใน ในในวัวแล้วมันก็ ถ่ายออกมา เป็นหญ้า แต่ว่าผ่านการย่อยสลายแล้ว เราก็แค่เอาฟางน่ะ ทำให้มันมาย่อยสลายที่ต้นไม่ดีกว่าหรอครับ ข้อเสียมันก็คือมันถ้าไม่มีจุลินทรีย์อ่ะมันใช้เวลานานครับ ถ้าเรามีจุลินทรีย์อ่ะแป๊บเดียวแล้วครับ ประมาณ หกวัน หกวันก็ย่อยเกือบจะเป็นปุ๋ยแล้วครับเนี่ย อ่าก็ใส่ฟางไปใส่ปุ๊บ แล้วมันก็แล้วเราก็เอลด น้ำจุลินทรีย์ไป ลดน้ำจุลินทรีย์ไปมันก็ไปย่อยสลาย แล้วทีนี้ มันข้อดีของมันก็คือมันชอบความเย็นใช่ไหมครับ ยิ่งอากาศร้อนยิ่งแดดแรงเท่าไหร่ อาหารมันก็ยิ่งเยอะแต่มันชอบความเย็นแล้วทำไงอ่ะ ลองเปิดฟางดูเนี่ย ในเนี้ยมันจะชื้นตลอดเวลาเลยโอ้โหแล้วทีนี้พุ่งแน่ครับเชื่อผม ผมไม่ได้โน้มนะ ที่ผมดึงอย่างนี้คือผมดัดกิ่งโน้มมันต้องโน้มอย่างนี้ ใช่ไหมผมไม่ได้โน้ม ผมดัดกิ่งมาลงมา เพื่อเวลามันโตไปแล้วมันจะได้แตก ไม่ใช่ดิเพราะเวลามันโตไปแล้วผมจะได้เก็บได้ ถ้าข้อเสียที่เราไปดัดกิ่งนะครับ โน้มอะข้อเสียถ้าเราไปโน้มกิ่งอะมันจะ โตช้าเพราะว่ามันต้องเอาอาหารมาเลี้ยงหลายๆกิ่งใช่ไหม อันนี้คือข้อเสียของมันก็คือเนี่ยเวลามันโน้มอย่างเงี้ยเนี่ยข้อดีมันก็คือมันแตกเยอะจริงครับแต่มันไม่คุ้มกับการที่ต้นมันโตช้า ทำไงต้นมันเตี้ย ผมก็เลยดัด ดัดแบบไม่ให้มันแตกก็คือดัดไม่ต้องไปดัดโน้มทั้งต้นเงี้ยครับโน้มแค่กิ่งเล็กๆแค่นี้ก็พอแล้วครับ แล้วก็ปล่อยกิ่งกลางไว้มันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับกิ่งที่มันแตกไปอย่างนี้ผมก็โน้ม โน้มข้างก็ปล่อยกิ่งกลางให้มันขึ้นมาใช่ไหม มันจะสวยเลยครับ ครับมัน การโตของมันก็เหมือนเดิมครับแต่กิ่งมันจะสวยลงสวยสวยขึ้น โอเคครับขอบคุณมากครับ